เรื่องที่ 1 ระหว่างทาง ผมกำลังเดินทางไกลกับเพื่อนสนิท ชื่อคาร์เตอร์ เพื่อไปเยี่ยมเพื่อนสมัยเรียนมหาวิทยาลัย การเดินทางครั้งนี้ไกลมาก ประมาณ 15 ชั่วโมงได้ แต่เราคิดว่าถ้าผลัดกันขับ ก็น่าจะไปถึงในรอบเดียวได้ ผมเริ่มขับก่อน แล้วหลังจากประมาณ 4 ชั่วโมง คาร์เตอร์ก็รับช่วงต่อ แผนที่วางไว้คือผมจะงีบระหว่างตอนเขาขับ แต่พอถึงเวลาจริงๆ ผมกลับนอนไม่หลับเลย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ไม่แน่อาจจะเป็นเพราะผมเองที่หาท่านอนที่สบายไม่ได้ พอถึงช่วงที่ต้องสลับคนขับ ผมก็มึนมากๆ เมื่อขับไปสักพัก รู้ตัวอีกทีก็เพิ่งสังเกตว่าน้ำมันกำลังจะหมด เราขับรถคันเก่าของคาร์เตอร์ ซึ่งไม่มีเทคโนโลยีแจ้งเตือนในตอนที่น้ำมันใกล้จะหมด มีแค่เข็มวัดแบบธรรมดาที่ผมแทบไม่ได้มองเลย จนกระทั่งรถเริ่มเร่งไม่ไป ถึงตอนนั้นผมถึงเพิ่งรู้ว่าในถังไม่มีน้ำมันเหลืออีกแล้ว คาร์เตอร์สะดุ้งตื่นขึ้นมาทันที และหยิบโทรศัพท์ search หาปั๊มน้ำมันที่ใกล้ที่สุด แต่เขายังพิมพ์ไม่ทันเสร็จ รถเราก็ดับไปซะแล้ว ผมเอารถจอดเข้าข้างทาง และรู้สึกว่าตัวเองพลาดมากที่ไม่เช็คน้ำมันให้ดี และที่แย่ยิ่งไปกว่านั้น คือคาร์เตอร์บอกว่าปั๊มที่ใกล้ที่สุดอยู่ห่างออกไปถึง 4 กิโล ตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางทุ่งโล่ง ไม่มีบ้าน ไม่มีรถคันอื่นเลย เราคุยกันสักพักก่อนที่คาร์เตอร์จะตัดสินใจเดินไปปั๊มเอง ส่วนผมก็เฝ้ารถอยู่ตรงนี้ มันอาจไม่ใช่แผนที่ดีที่สุด แต่เราคิดว่ามันคงสิ้นเปลืองเกินไป ถ้าต้องโทรเรียกรถลาก แล้วก็เสียเงินอีกเกือบ 5,000 อีกทั้งปั๊มก็อยู่ในระยะที่เดินถึง ถึงมันจะเป็นช่วงเวลาตีหนึ่งและมืดมากก็ตาม คาร์เตอร์ก็ไม่ดูทุกข์ร้อนมากนัก เขาเดินตรงไปตามถนนและหายไปจากสายตาภายในไม่กี่นาที ผมนั่งพิงเบาะคิดซ้ำไปซ้ำมาว่าตัวเองต้องเบลอขนาดไหน ถึงทำให้เราต้องตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ระหว่างที่ผมนั่งเล่นมือถืออยู่นั้น ผมก็เห็นไฟหน้ารถคันหนึ่งที่อยู่ถนนฝั่งตรงข้ามกำลังขับตรงมาจากระยะไกล แต่รถคันนั้นขับช้ามาก ทั้งๆที่ถนนเส้นนี้ก็ไม่ได้จำกัดความเร็ว ถ้าผมดูไม่ผิด เขาน่าจะขับอยู่แค่ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ ผมมองผ่านกระจกข้างในตอนที่รถคันนั้นขับผ่านผมไป จากนั้นผมก็มองผ่านต่อที่กระจกหลัง ผมเห็นรถคันนั้นชะลอจนแทบจะหยุดรถ จากนั้นผมก็เห็นเขาเลี้ยวกลับรถมาทางผม ตอนนั้นผมไม่อยากให้ใครรู้ว่ารถผมกำลังน้ำมันหมด เพราะเป็นเรื่องของความปลอดภัย ผมเตรียมคำพูดไว้ในหัว แต่ก็ไม่ทันได้พูด เพราะรถคันนั้นขับชะลอมาที่ข้างรถ คล้ายกับว่ากำลังพยายามจ้องเข้ามาในรถผม ผมไม่รู้ว่าเขาเห็นผมไหม เพราะฟิล์มรถผมก็มืดพอสมควร ไม่ถึง1 นาที รถคันนั้นก็เริ่มเร่งเครื่องตรงไป ผมจ้องถนนต่ออีกพักใหญ่ รอดูว่าเขาจะกลับมาอีกไหม ความรู้สึกไม่ดีเริ่มก่อตัวขึ้นในใจผม เหมือนบางอย่างกำลังบอกว่าจะเกิดเรื่องร้าย ผมหยิบโทรศัพท์โทรหาคาร์เตอร์ แค่อยากจะบอกเขาไว้ก่อนเฉยๆ ว่าผมเจอรถที่ทำตัวแปลกๆ แต่ขณะที่ผมโทรไป เขาก็ไม่รับสายเลย มันไม่ใช่ไม่มีสัญญาณ ผมโทรติดตามปกติ แต่เขาแค่ไม่รับสาย ตอนนั้นผมเริ่มกังวลขึ้นมากกว่าเดิม พยายามคิดในแง่ดีว่าเขาอาจจะแค่ปิดเสียงไว้ ผมรออีกประมาณ2 นาที แล้วก็ลองโทรไปอีกรอบ ไม่มีคนรับ ตอนนี้ผมไม่สามารถคิดในแง่ดีได้แล้ว ผมจึงตัดสินใจทิ้งรถไว้ แล้วเดินไปหาคาร์เตอร์แทน เขาเพิ่งเดินไปได้ประมาณ15 นาที ถ้าผมรีบวิ่งคงตามเขาได้ทันแน่ๆ ผมล็อกประตูรถแล้วเริ่มวิ่งตรงไปตามถนน บรรยากาศมันเงียบมาก เสียงเดียวที่ได้ยินในตอนนี้คือเสียงเท้าของผม นี่ผมก็วิ่งมาประมาณ15 นาทีแล้ว แต่ก็ยังไม่เห็นคาร์เตอร์เลย ทั้งๆที่ตอนนี้ผมควรจะตามทันแล้ว เว้นแต่เสียว่าเขาก็กำลังวิ่งอยู่เช่นกัน ผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาและโทรหาเขาอีกครั้ง และตอนนั้นเองเป็นตอนที่ใจผมหายแวบ เพราะผมได้ยินเสียงโทรศัพท์ของเขาดังอยู่ไม่ไกล เมื่อผมเดินตามเสียงนั้นไป ผมก็เห็นแสงจางๆ ที่ส่องออกมาจากหญ้าริมถนน ผมชาไปทั้งตัวและคิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับคาร์เตอร์กันแน่ ผมตะโกนเรียกเขา แต่ก็ไม่มีการตอบรับ ตอนนี้ผมมองไม่เห็นอะไรเลย นอกจากแสงหน้าจอโทรศัพท์ ผมเปิดแฟลชเดินส่องเข้าไปในหญ้า คราวนี้ผมได้ยินเสียงตอบกลับมาแว่วๆ ผมมั่นใจว่าเป็นเสียงคาร์เตอร์ แต่ผมฟังไม่ออกว่าเขาพูดว่าอะไร ผมเดินตามเสียงนั้นไป และผมก็ได้ยินเสียงคาร์เตอร์อีกครั้ง คราวนี้ผมได้ยินแล้วว่าเขาพูดว่าอะไร เขาบอกผมว่ารีบหมอบลง ตอนนั้นผมยังไม่เห็นเขาเลยด้วยซ้ำ แต่ผมก็ทำตามที่เขาบอกทันที ผมหมอบลงในหญ้าและมองย้อนกลับไปที่ถนน ผมเห็นไฟรถคันหนึ่งกำลังขับตรงมา เมื่อมันใกล้พอ ผมก็เห็นว่ามันคือรถคันเดิมที่เคยขับผ่านผมไปก่อนหน้านี้ เขาขับช้าๆ เหมือนกำลังตามหาอะไรบางอย่าง รถคันนั้นวนอยู่หลายรอบ ผมไม่รู้ว่าผ่านไปนานแค่ไหน สุดท้ายรถคันนั้นก็ขับห่างออกไป เมื่อเรามั่นใจว่ารถคันนั้นไปแล้ว เราสองคนก็รีบลุกขึ้น แล้ววิ่งตรงไปยังปั๊มน้ำมันทันที หลังจากนั้นคาร์เตอร์ก็เล่าให้ผมฟังว่าผู้ชายในรถคันนั้นเลี้ยวจอดเข้ามาหาคาร์เตอร์ และพยายามชวนให้เขาขึ้นรถด้วย ซึ่งมันไม่ใช่ท่าทางของคนที่เจตนาดี พอคาร์เตอร์ปฏิเสธ ชายคนนั้นก็ลงจากรถ ซึ่งคาร์เตอร์ก็ไม่รอช้า เขารีบวิ่งหนีทันที ชายคนนั้นก็กลับขึ้นรถ แล้วก็ขับไล่ตามเขาต่อ แต่คาร์เตอร์ตัดสินใจวิ่งหลบออกจากถนน เข้าไปหลบในพุ่มหญ้าและซ่อนตัวอยู่ในนั้น แต่โทรศัพท์ก็ดันหล่นในตอนที่เขาวิ่ง แล้วมันก็เสี่ยงเกินไปที่จะลุกขึ้นไปเก็บ เขาจึงทำได้แค่นอนนิ่งอยู่ตรงนั้น ใช้เวลาพอสมควรกว่าเราจะมาถึงปั๊มน้ำมัน พวกเรารีบตรงไปขอความช่วยเหลือ และโทรแจ้งตำรวจทันที พวกเราบอกรายละเอียดของรถชายคนนั้น และก็ให้คาร์เตอร์บอกลักษณะหน้าตา แต่สุดท้ายตำรวจก็ไม่พบตัวชายคนนั้น จนถึงทุกวันนี้ ผมกับคาร์เตอร์ก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์ไหนที่น่ากลัวเท่าครั้งนั้น และผมยังรู้สึกผิดจนถึงตอนนี้ที่เป็นสาเหตุให้เกิดเรื่องแย่ๆทั้งหมด สิ่งที่ผมได้เรียนรู้คือผมจะไม่มีวันที่จะลืมเติมน้ำมันอีกเด็ดขาด เรื่องที่ 2 ผู้สูญหาย ผมเป็นคนขับรถบรรทุก ทำงานให้กับบริษัทที่คอยหางานส่งของให้ ทุกอย่างจะถูกจัดตารางไว้แล้ว ผมก็แค่รับของและขับไปส่งตามที่เขาบอกเท่านั้น บางครั้งงานมันก็เครียด โดยเฉพาะเวลามีงานที่ส่งของระยะสั้นต่อเนื่องกันหลายเที่ยว แต่เที่ยวนี้เป็นงานส่งของข้ามประเทศ ผมเลยรู้สึกดีที่ได้ขับทางยาวๆ จะได้ไม่ต้องรีบมากนัก ผมขับจากชายฝั่งตะวันตกไปยังชายฝั่งตะวันออก เป็นวันที่2ของการเดินทางแล้ว วันนี้ผมวางแผนว่าจะขับตั้งแต่เที่ยงวันจนถึงเที่ยงคืน ผมไม่ค่อยเรื่องมากเรื่องที่นอน ปกติก็จอดตามปั๊มรถบรรทุกใกล้ๆทางอยู่แล้ว ผมเลยไม่ได้วางแผนว่าจะพักที่เมืองไหน ประมาณ3 ทุ่ม ผมแวะที่ปั๊มเล็กๆ เพื่อเติมน้ำมัน ซื้อเครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้อแปลกๆมาลอง แล้วก็ขับต่อ เหลืออีกแค่3 ชั่วโมงก็จะถึงจุดพัก เส้นทางตอนกลางคืนโล่งมาก แทบไม่มีรถเลย ผมเปิดเพลงฟัง แล้วก็ขับต่อไปเรื่อยๆ ในหัวก็คิดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้ จนกระทั่งราวๆ5 ทุ่ม อยู่ๆ เสียงแทรกแหลมๆ ก็ดังออกมาจากวิทยุสื่อสารในรถ เสียงนั่นมันทำให้ผมสะดุ้ง ปกติแล้วคนขับรถบรรทุกจะมีวิทยุที่ใช้สื่อสารกัน ซึ่งปกติเราจะคุยกันเฉพาะตอนกลางวัน ผมนึกไม่ออกเลยว่าครั้งสุดท้ายที่ผมได้ยินเสียงใครพูดผ่านมันตอนกลางคืนคือเมื่อไหร่ ผมมองกระจกไม่เห็นมีรถบรรทุกคันอื่นอยู่ใกล้เลย ทั้งข้างหน้าและข้างหลังมันก็ว่างเปล่า ก่อนที่ผมจะเอื้อมมือไปจับวิทยุ เสียงแทรกนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มีเสียงพูดออกมาแวบหนึ่งแต่ผมฟังไม่ชัดว่าเขาพูดว่า hello หรือ help เพราะมันดังแค่เสี้ยววิ แล้วเสียงนั่นก็ตัดหายไปเลย ผมรีบคว้าไมค์ถามกลับไปว่ามีใครต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่า และผมก็รอฟังอยู่พักใหญ่แต่มันก็มีเพียงเสียงสัญญาณรบกวนเบาๆจากคลื่นวิทยุ ความรู้สึกไม่สบายใจเริ่มคืบคลานเข้ามา ขณะที่ผมยังไม่ได้คำตอบทันใดนั้นไฟหน้ารถผมก็ส่องไปเจอบางอย่างที่อยู่กลางถนน ผมชะลอความเร็วจนรู้ว่ามันเป็นรถบรรทุกขนาดใหญ่ที่จอดนิ่ง ผมตบไฟเลี้ยวจอดข้างทางแล้วก็ลงไปดู รถบรรทุกคันนี้จอดอยู่กลางถนนแบบกลางถนนจริงๆ ผมรู้ในทันทีว่าคันนี้แหละคือคันที่ส่งสัญญาณมาทางวิทยุเพราะละแวกนี้ไม่มีรถคันอื่นอยู่แถวนี้แล้ว และการที่รถจอดกลางถนนแบบนี้มันก็อันตรายมากดูยังไงก็ไม่ปกติ ผมคิดว่าคนขับอาจจะเป็นลมหรือหัวใจวายเฉียบพลันเลยอาจขอความช่วยเหลือผ่านวิทยุ นั่นคือสิ่งที่ผมคิดในตอนแรก ผมรีบเดินเข้าไปตะโกนเรียกอยู่หลายครั้งแต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับเลย สุดท้ายพอผมเดินไปที่หน้ารถ ผมก็เห็นประตูมันเปิดแง้มไว้ พอชะโงกหน้าเข้าไปดูหัวใจผมก็แทบหยุดเต้น ไม่มีใครอยู่ในรถเลยเสื้อแจ็คเก็ตถูกพาดไว้บนเบาะข้างแก้วกาแฟก็วางอยู่ในช่องวางแก้ว ส่วนวิทยุห้อยลงมาจากเพดานแต่ไม่มีร่องรอยของการต่อสู้หรือสิ่งผิดปกติเลย เหมือนคนขับได้หายตัวไปเฉยๆผมรีบถอยออกมายืนบนถนน มองไปรอบๆทั้งสองฝั่งมีแต่ทุ่งหญ้ากว้างสุดลูกหูลูกตา เสียงเดียวที่ได้ยินในตอนนี้คือเสียงลมพัดของต้นไม้ที่ฟังดูน่ากลัวกว่าปกติ หัวใจผมเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมา ผมไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน เลยไม่รู้ว่าควรจะหนีหรือควรจะอยู่ต่อตรงนั้น แต่สุดท้ายผมก็ตัดสินใจรีบกลับไปที่รถ ขับออกไปพร้อมกับโทรแจ้งตำรวจ เมื่อตำรวจไปถึงที่เกิดเหตุพวกเขาก็พบว่ารถบรรทุกคันนั้นยังคงจอดอยู่กลางถนนเหมือนเดิม และก็ยังคงไม่พบตัวคนขับเหมือนที่ผมได้แจ้งไว้ พอเขาสอบสวนเพิ่มเติมก็รู้ว่าเขาเป็นคนขับประจำเส้นทางนี้ การค้นหาคนขับคนนั้นดำเนินไปอย่างเข้มข้น แต่มันก็ไม่มีหลักฐานแม้แต่เศษผ้าหรือร่องรอยการต่อสู้เลย เหมือนจู่ๆเขาก็หายไปเฉยๆจนถึงวันนี้เขาก็ยังมีชื่ออยู่ในบัญชีผู้สูญหาย และเมื่อคิดย้อนกลับไปถ้าผมเป็นคนแรกที่มาถึงตรงนั้นก่อน คนที่หายไปอาจจะเป็นผมก็ได้ เรื่องที่ 3 โตโยต้าสีแดง ย้อนกลับไปในปี 2014 ตอนนั้นผมแทบไม่เคยไปเที่ยวทางไกลเลย เพราะไม่มีเวลาที่จะค้างหลายวัน ช่วงนั้นผมอยู่ระหว่างการเปลี่ยนงานพอดี และครอบครัวก็กำลังวางแผนจัดงานวันเกิดให้พ่อที่อายุครบ 50 ปี ตอนนั้นค่าน้ำมันยังถูกมาก ต่างจากตอนนี้ที่แพงอย่างไร้เหตุผล ส่วนตั๋วเครื่องบินไปกลับก็ไม่ต้องพูดถึง เพราะมันก็แพงกว่าเยอะ เนื่องจากผมยังไม่ได้งานเลยจำเป็นต้องประหยัดค่าใช้จ่าย ผมเลยตัดสินใจขับรถไปเอง เพื่อความปลอดภัยของเงินในกระเป๋าผม ผมวางแผนให้ใช้เวลา 3 วันในการเดินทาง วันแรกผมขับได้ไกล เพราะยังมีแรงเหลือล้น พอตกดึก ผมก็แวะหาโรงแรมนอนใกล้ๆ โดยโรงแรมที่ผมเลือกมันไม่ค่อยดีนัก แต่ผมก็ไม่คิดมาก หลับยาวจนถึง 11 โมงเช้า แล้วก็เก็บของเตรียมตัวออกจากห้อง แต่ทันทีที่ผมเปิดประตูออกมา ผมก็ถึงกับชะงัก เพราะมีชายคนหนึ่งยืนอยู่ตรงประตูพอดี ผมขอทางและพยายามเดินผ่านเขาไป แต่ชายคนนั้นก็ไม่ยอมขยับเลย ตอนนั้นผมรู้สึกอึดอัดมาก เพราะคนปกติเขาไม่ทำกันแบบนี้ ชายคนนั้นน่าจะอายุราวๆ40 กลางๆ ขอบตาดำ หน้าตาดูไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่ ตอนผมขนของไปที่รถ เขาก็ยังยืนอยู่ตรงนั้น มองผมเงียบๆ ไม่ขยับไปไหน พูดแล้วมันก็น่าขนลุกจริงๆ โชคดีที่ผมไม่ต้องค้างที่นั่นอีก ผมรีบเช็คเอาท์และขับออกไปต่อบนท้องถนน วันนั้นเป็นวันที่ผมจะตั้งใจขับยาวที่สุด น่าจะใช้เวลาประมาณ 10 ชั่วโมงได้ แรกๆก็ไม่มีปัญหา เส้นทางผ่านเมืองและชุมชน แต่พอเข้าชั่วโมงที่ 6 เมืองต่างๆก็เริ่มหายไป กลายเป็นถนนทอดยาวๆ ที่สองข้างทางมีแต่ป่าทึบ เมื่อผมดูในแมป ผมก็เห็นว่าข้างหน้าจะไม่มีปั๊มแล้ว ผมจึงแวะเติมน้ำมันที่ปั๊มด้านหน้าก่อนเลย ขณะที่รอน้ำมันเต็มถัง ผมก็เดินเข้าไปซื้อกาแฟ แต่ระหว่างที่เดินกลับมาที่รถ ผมก็เห็นว่ามีรถอีกคัน จอดชิดกับรถผมมากๆ ชิดที่ผมหมายถึงคือการชนแทบจะแตะกันเลย รถคันนั้นมันเป็นรถโตโยต้าสีแดง น่าจะรุ่นปี 2000 ต้นๆ ติดฟิล์มมืดจนผมมองไม่เห็นคนข้างใน แต่ผมรู้ว่ามีคนอยู่ในนั้น และรู้สึกเหมือนว่าเขากำลังมองผมอยู่ด้วย ผมรีบเอาหัวจ่ายออก แล้วขึ้นรถขับออกจากปั๊มทันที รถคันนั้นก็ขับตามออกมาด้วย ทั้งๆที่เขายังไม่ได้เติมน้ำมันเลย ผมขับขึ้นทางหลวง แต่รถคันนั้นก็ยังคงขับตามมา ผมพยายามคิดว่าคงบังเอิญเท่านั้น แล้วก็ขับต่อไป ระหว่างทางผมเห็นรถคันนั้นขับตามอยู่ด้านหลัง แต่พอพระอาทิตย์ตกผมก็เริ่มแยกไม่ออกแล้วว่าคันไหนเป็นคันไหน ตอนแรกก็มีหลายคันแสงไฟหลายดวงรวมกันอยู่ด้านหลัง แต่พอขับไปสักพักรถบนถนนก็เริ่มน้อยลง ผมไม่ได้เห็นรถคันนั้นอีกเลยเป็นเวลาเกือบ4 ชั่วโมง เอาจริงผมแทบจะลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่ารถคันนั้นเคยขับตามผมมา เนื่องจากตอนนั้นสิ่งที่ผมต้องโฟกัสที่สุดคือการไม่ให้ตัวเองหลับ ส่วนกาแฟที่ซื้อมาผมก็กินหมดไปนานแล้ว เมืองใหญ่ถัดไปที่จะถึงก็อยู่ห่างราวๆ2 ชั่วโมง ผมอยากขับไปถึงนั่นเพื่อจะได้พักโรงแรมดีๆสักคืน แต่ทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับว่าผมจะฝืนลืมตาได้นานแค่ไหน ผมคิดว่าผมจะจอดแวะซื้อกาแฟอีกแก้ว ไม่ใช่เพราะอยากได้คาเฟอีนแต่เพื่อให้มีอะไรจิบระหว่างตอนขับ เมื่อผมเห็นปั๊มถัดไปผมจึงออกจากทางหลวง แต่ทันทีที่เลี้ยวเข้าไปผมก็เห็นว่าร้านสะดวกซื้อของปั๊มมันปิดแล้ว ผมรู้สึกเซ็งมากแต่ไหนๆก็มาแล้วเลยเติมน้ำมันเพิ่มอีกหน่อย ระหว่างรอผมก็เห็นไฟหน้าของรถคันหนึ่งขับออกจากทางหลวงอันว่างเปล่าแล้วเลี้ยวเข้ามาทางปั๊ม ที่นี่เงียบและมืดมากเป็นปั๊มเดี่ยวๆกลางทาง ไม่มีบ้านหรือแสงไฟจากที่อื่นเลย เมื่อรถคันนั้นขับเข้ามาใกล้พอ ผมก็จำได้ทันทีว่านั่นคือโตโยต้าสีแดงเข้มคันเดียวกับที่จอดชิดผมตรงปั๊มก่อนหน้า หัวใจผมเต้นแรงขึ้นมาทันทีนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้ว ผมรีบถอดหัวจ่ายเสียบคืนที่เดิมแต่รถคันนั้นก็ขับมาอย่างเร็ว เขาไม่ได้จอดเข้าที่ช่องเติมน้ำมันแต่กลับมาจอดชิดข้างรถผมตรงฝั่งประตูคนขับ ผมเลยรีบขึ้นรถจากอีกฝั่งก่อนที่เขาจะเปิดประตูลงมา และผมก็คาดไม่ผิด ชายคนนั้นก้าวลงมาจากรถและพยายามเปิดประตูรถผม แค่เสี้ยววินาทีที่มองหน้าผมก็จำได้ทันทีว่าเขาคือชายคนเดียวกันกับที่ผมเจอที่โรงแรม ดวงตาที่จ้องเขม็งของเขาทำให้ผมขนลุกไปทั้งตัว ผมรีบสตาร์ทรถและทันทีที่เขารู้ว่าเปิดไม่ได้เขาก็หยุด ผมเหลือบมองเขาขณะที่รีบขับออกไป ผมคาดว่าน่าจะเห็นสีหน้าของความโกรธหรือไม่ก็สีหน้าของความหงุดหงิด แต่สิ่งที่ผมเห็นกลับแย่กว่านั้น เขาฉีกยิ้มกว้างเหมือนกำลังสนุกกับสิ่งที่ทำ มันคือสีหน้าของคนบ้าแบบแท้จริง ผมเหยียบคันเร่งสุดแรงกลับขึ้นทางหลวงและไม่หยุดเลยจนถึงเมืองข้างหน้า โชคดีที่ตอนนั้นผมค่อนข้างมั่นใจว่าไม่ได้ถูกตามมา สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือชายคนนั้นลงมาจากฝั่งประตูผู้โดยสาร ซึ่งนั่นก็หมายความว่ายังมีอีกคนหนึ่งที่อยู่ในรถ พวกเขาทั้งคู่ร่วมมือกัน ในการทำเรื่องที่น่ากลัวแบบนี้ เขาตามผมมานานกว่า10 ชั่วโมงได้ตั้งแต่ผมออกมาจากโรงแรม และที่แย่กว่านั้นคือพวกเขาอาจจะตามผมมาตั้งแต่วันก่อนแล้วก็ได้ จนถึงตอนนี้ผ่านมา10 ปีแล้วผมก็ยังลืมการขับรถครั้งนั้นไม่ได้จริงๆ